พระมหาเถระ พระเถรานุเถระทุกรูป และท่านพุทธศาสนิกชนผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ เป็นวันที่สองของการประชุม โดยหัวข้อของการประชุมในปีนี้คือ พุทธวิถีสู่สันติภาพโลก ได้รับเกียรติจากท่านทั้งหลาย พี่ผู้มีหัวใจแห่งพุทธะ มาร่วมด้วยช่วยกัน ระดมกำลังความคิด สติปัญญา อย่างน่าชื่นชม คราวหนึ่ง ในสมัยพุทธกาล พระอานนทเถระ ได้ทูลถามพระพุทธองค์ว่า สงฆ์ จะเป็นผู้สามัคคีกัน ด้วยเหตุใดบ้าง พระพุทธองค์ตรัส ตอบว่า ภิกษุทั้งหลาย ต้องมีความเห็นตรงกัน ในธรรมสิบประการคือ หนึ่ง อธรรม เป็นอธรรม สอง ธรรม เป็นธรรม สาม สิ่งที่มิใช่วินัย มิใช่วินัย สี่ วินัย เป็นวินัย ห้า สิ่งที่ตถาคตไม่ได้พาสิทธิ์ไว้ หก สิ่งที่ตถาคตได้พาสิทธิ์ไว้ เจ็ด กรรมที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมา แปด กรรมที่ตถาคตได้ประพฤติมา เก้า สิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ สิบ สิ่งที่ตถาคตได้บัญญัติไว้ เมื่อเห็นต้องกันตามความเป็นจริง สงฆ์ก็จะสามัคคีกันได้ จากนั้น ได้ทรงสรรเสริญความสามัคคีไว้ว่า สุขาสังคัสสะสามัคคี สมัคคานันจะนุขโห สมัคคะระโตธัมมัตโถ โยคักเขมานะทังสติ สังฆังสมัคคังกัตตวานะ กัปปังสักคัมภิโมทติ แปลว่า ความพร้อมเพรียงแห่งสงฆ์ เป็นเหตุให้เกิดความสุข และผู้อนุเคราะห์สงฆ์ ผู้พร้อมเพรียงกันแล้ว ผู้ยินดีแล้วในความพร้อมเพรียงกัน ตั้งอยู่ในธรรม ย่อมไม่พลาดจากธรรม อันเป็นแดนเกษมจากกิเลสเครื่องร้อยลัด ย่อมบันเทิงในสวรรค์ตลอดกัป เพราะ สมานสงฆ์ให้สามัคคีกัน เราท่านทั้งหลาย ได้เดินทางมาจากนานาประเทศ จากทวีปต่างๆ ต่างวัฒนธรรม ต่างภาษา หากแต่มีหัวใจเคารพเทิดทูน พระศาสดาองค์เดียวกัน จึงได้มาประชุมพร้อมเพรียงกัน ด้วยปรารภ การสร้างความสุขให้เกิดแก่ชาวโลกเป็นที่ตั้ง ชื่อว่าได้ประพฤติในสามัคคีธรรม ตามที่พระบรมศาสดาทรงสรรเสริญโดยแท้ ขออนุโมทนาขอบคุณ องค์การสหประชาชาติ และมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่ได้มีส่วนสนับสนุน ให้พุทธบริษัท ทั้งพระสงฆ์และคฤหัสถ์ ได้พร้อมเพรียงสามัคคีกัน อย่างงดงามในครั้งนี้ ท่านทั้งหลาย ตลอดระยะเวลาสองวันที่ผ่านมา ท่านหลายได้ตั้งใจ ในการประชุม อาตมาภาพคิดว่า ทุกท่าน ได้รับประโยชน์โสติผลจากการประชุม อย่างดียิ่ง ในการประชุมนั้น มุ่งถึง ความสามัคคีเป็นที่ตั้ง มุ่งถึง ประโยชน์สุขแห่งชาวโลก อาตมาภาพ ขอเชิญชวนมวลท่านทั้งหลาย ให้ตั้งตน ดำรงตน อยู่ในศีลห้าประการ ศีลห้า ถือว่า เป็นประการสำคัญ ในชีวิต ประจำวันของทุกคน ทุกคน เมื่อระลึกถึงศีลห้า ให้เป็นชีวิตประจำวันแล้ว จะมีความสงบ มีความสุข อย่างแน่นอน และ ท่านทั้งหลาย ศีลห้านั้น เป็นเครื่องคุ้มครองโลกอย่างแน่นอน เป็นเครื่องคุ้มครองโลกอย่างแท้จริง ท่านหลายพึงเห็น ศีลห้าข้อที่หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ ข้อนี้ เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกัน ถึงชีวิตของมนุษย์เรา ขึ้นชื่อว่าชีวิต ทุกคนรัก หวงแหน ระวัง ไม่ต้องการให้เกิดอันตรายกับชีวิต เมื่อ ทุกคนมีศีลข้อนี้ เป็นอันหวังได้ว่า ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย จะปลอดภัย ไม่มี อันตรายซึ่งเกิดจากการนี้ ถ้าเป็นดังนี้ ศีลข้อนี้ก็ชื่อว่า เป็นเครื่องคุ้มครองชีวิต เพราะชีวิตนั้น จริงอยู่ เรารักษาชีวิตดี แต่ว่าอาจจะถูกลูกหลง ด้วยประการใดประการหนึ่งก็ได้ ถ้าหากว่า ไม่มีศีลห้า ถ้าทุกคนมีศีลห้าแล้ว ลูกหลงหรืออันตรายอื่นก็ไม่มี นี่ศีลประการข้อที่หนึ่ง ศีลห้าประการที่สอง ไม่ลักทรัพย์ เป็นเครื่องคุ้มครอง ทรัพย์สมบัติ ของตนของตนของผู้นั้น เพราะทุกคนมีศีลข้อนี้ ก็ไม่ต้อง กลัวเกรง เรื่องโจรภัย ขโมยผู้ขโมยผู้ร้าย จะมา ฉกชิงวิ่งราวปล้นสะดม ทรัพย์สมบัติของเรา เพราะทุกคนมีศีลห้า ศีลห้า จึงถือว่าเป็นเครื่องคุ้มครองทรัพย์สมบัติ ศีลห้าข้อที่สาม เป็นเครื่องคุ้มครองครอบครัว ทำให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ไม่ต้องมีการละแวงละไวในกันและกัน เพราะ ทุกคนมีศีลห้า มีอยู่ในศีลห้า ไม่ล่วงละเมิดในศีลห้า ก็ไม่ต้องมีความสงสัย ในกันและกัน ในข้อนี้ ศีลห้าข้อที่สี่ มุสาวาท เมื่อทุกคนมีศีลห้าข้อนี้ ไม่พูดเท็จ โกหกเหลวไหลต่อกันและกัน ก็เป็นเครื่องคุ้มครองสังคม ให้สังคมนั้นๆมีความสงบสุข ให้สังคมนั้นๆปลอดจากภัยอันตราย ด้วยประการต่างๆสังคมนั้นๆยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากัน สังคมนั้นๆจะมีจิตใจแช่มชื่นเบิกบาน ใจคิดอย่างไร แสดงออกทางกายอย่างนั้น กายทำอย่างไร ก็บ่งถึงใจอย่างนั้น เพราะ มีศีลข้อนี้ ไม่มีการ มุสาโกหกมดเท็จต่อกันและกัน ศีลห้าข้อที่ห้า ไม่ดื่มสุราเมลัย ข้อนี้เป็นเครื่องคุ้มครอง สุขภาพ ของตนเอง ท่านทั้งหลาย อันว่าสุริบุรี สุราเมลัยของดองของเมาต่างๆนั้น ล้วนแต่ เป็นเครื่องบ่อนทำลาย สุขภาพร่างกายของตัวเองทั้งนั้น ผู้ที่งดเว้น จากสิ่งเสพติดเหล่านี้ ก็จะได้ มีสุขภาพ ที่สมบูรณ์ ไม่มีโรคภัยเกิดขึ้นเบียดเบียน เนี่ย เมื่อมีศีลข้อนี้ ดังนั้น ท่านทั้งหลาย พึงตระหนัก ในศีลห้าประการนี้ให้มาก อาตมา เชื่อเหลือเกินว่า ถ้าชาวโลก มีศีลห้าประการนี้ด้วยกัน ความสามัคคี ความสงบสุข ไม่ทุกข์เดือดร้อน เกิดขึ้น กับชาวโลกแน่นอน อันมาขอโมทนา ขอขวาก ศีลห้านี้ กับท่านทั้งหลาย ที่มาร่วมประชุมในคราวนี้ และ อาตมาภาพ ขออนุ ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย โปรดอภิบาลรักษาท่านทั้งหลาย ให้เป็นผู้เจริญ ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ และขอให้ท่านทั้งหลาย เดินทางกลับภูมิลำเนา ด้วยความสวัสดิภาพ ทุกท่านเทอญขอปิดประชุมณโอกาสนี้